ครับ
ครับผม
อ่ะให้น้องๆพูดถึงงานวันนี้นิดนึงวันนี้น้องๆมาทำอะไรกันบ้างคะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ vivo V สามสิบ Pro ห้า จี นะครับผมอยู่ในงาน ProLab นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาได้มาดูกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของการเปิดตัว แล้วก็สามารถทำให้แบบทุกคนได้ได้มาลองกันได้ได้มา test กันได้นะครับ
วันนี้เปิดขายวันแรกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆ
ใช่
อยากดูกันมาลองจับดูครับ
ภูมิลองจับดูหรือยังครับ
จับแล้วครับบางมากแล้วก็รู้สึกว่าคือเห็นบางๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าเทคโนโลยีข้างในคือเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องได้โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปคือเขาแบบมาเหนือจริงรุ่นนี้
ใช่ ใช่
นอกจากนั้นแล้วเลนส์ดีมากๆ
อืม
ถ่ายเซลฟี่นี่เก็บครบทุกคนครับผม
ใช่ครับแล้วรู้ไหมว่าทำไมเลนส์ถึงดี
ทำไมครับ
เพราะเขาใช้เลนส์ไฟ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนน่ะชอบสีไหนเป็นพิเศษ
อ่ะ
โอ้
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยไหม
ไหนครับ
ชอบสี white shell
อ่า
White Shell
Shell White
Shell White
Shell White ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผม
เฮ้ยแต่เออจริง
แต่ว่านายเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันนวลเข้ากับผมดี
อืม
เหมาะกับคนนวลๆอย่างผม
อืมอืมแล้วคนเข้มๆอย่างพี่เจษอะครับ
คนที่เคยอย่างผมก็ต้องเป็น Night Sky Black
เออ Night Sky Black
สีดำคือผมชอบสีดำอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็จะชอบสีของพี่ไนท์ครับผม
อ่า
อ่าเร็วๆเลยไปต่อ
Shell White
ผมผมผมชอบสี ครับเหมือนเจษครับ
ผมผมชอบผมชอบเป็น Shell White เหมือนกันครับ เพราะว่านนอกจากเห็นเป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ย มันจะมี texture อยู่ข้างในด้วยนะใช่
ใช่
มีลายด้วยถ้าจะสังเกตดีสวยมากครับผม
ครับผมก็เป็น Night Sky Black นะครับ สีดำๆเท่
อ่า
เอ่อผมโลเลครับซื้อสองเครื่องได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเหนือ
ๆมาแนว
แจกเพื่อนคนละเครื่อง
เออมีคนซื้อให้หน่อยเร็ว
ม้วน
อ่ะน้องม่อนบอกหน่อยสองสีโลเลเพราะอะไรครับ
โลเลเพราะว่าทั้ง Night Sky Black แล้วก็ Shell White มันสวยไปหมดเลยครับ
เออ
ได้ทั้งสองทั้งสองเครื่องเลยครับ
อ่ะแล้วสไตล์การแบบถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของ ATLAS แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะ
โอ้จริงหลากหลายมากเลยเนาะ
ฝั่งนี้บ้างน้องม้วนจะได้ไม่ต้อง
หลากหลายครับผมผมชอบเซลฟี่มากครับผมเอ่อนั่งอยู่ผมก็อยากเซลฟี่ โดยเฉพาะมีกล้องอย่างนี้ก็เซลฟี่ได้ทุกเมื่อเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าอะไรเลย เพราะว่าเนียนทุกรูป
ครับผม
ส่วนผมจะชอบถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศถ่ายวิวอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ่ายตัวเองด้วยก็มีครับ
เดี๋ยวนี้นี่เขากำลังฮิตเลยคือการซูม ถ้าสังเกตเด็กวัยรุ่นเวลาถ่ายรูปอะเขาจะซูมรูปกันอะไรเงี้ย แต่ถ้ากล้องไม่ดีจริงภาพมันจะแตก แต่เมื่อกี้เราลองแล้วภาพที่นี้ไม่แตกนะครับผมลองได้นะครับ
ถ้าสังเกตกล้องในและกล้องภูมิ
ใช่
ที่อยู่ในไอจีก็จะเห็น
อ่ะ
ต้องซื้อใหม่แล้ว
ต้องซื้อใหม่แล้ว
อ่า
ของผมเหรอครับของผมชอบถ่ายคนครับ
เออ
ใช่ชอบชอบถ่ายน้องๆชอบถ่ายเพื่อนๆนะครับผม
ผมชอบมาในแนว cinematic
อ่า
กับสไตล์ฟิล์มหรือว่าอะไรที่มันแบบเอ้ยมันวินเทจวินเทจนิดนึงมันมีฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ตัวเองเลยก็คือสบายเลยครับ
อ๋อก็คือกดฟิลเตอร์ได้เลยในตัวเครื่องเลย
ชิลเลยครับ
ก็คือถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ใช่ ไม่ต้องแต่งแล้ว
อ่า
คือผมไม่มีสไตล์ที่ชอบเป็นพิเศษ คือจริง ๆ ชอบแบบว่าคือถ่ายแล้วอะไปเลือกเอาทีหลัง ซึ่งถ้ามีหลาย ๆ โหมดให้ผมอะก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าผมแบบบางบางบางทีก็จะชอบสีนู้นสีนี้สีนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็น feel ประมาณนี้มากกว่า
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นนักเต้น
เออ
บางทีเรา pose ไวเกินกว่าคนถ่าย
เออ
ทำให้มันเดินมันสั่น
เออ
แต่
แต่
อันนี้ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
มันถ่ายตอนสั่นได้ทุกคนก็คือชัดทุกรูปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบลอ
อ๋อ
อ่าครับผม
อยากถามคนที่อย่างน้องจูกับน้องอ้อนที่บอกถ่ายเพื่อนๆแล้วจะได้เห็นไหมอ่ะ
เออ
รูปที่ถ่ายเพื่อนๆนะครับนี่จริงๆผมลงบ่อยนะครับ สามารถไปติดตามได้นะครับที่ ไอ จี
เร็วฝากเร็วฝาก
ไอ จี in my eye in my dream
In my eye in my dream ในตาและในฝัน
เออใช่คืออยู่ในตาและอยู่ในเขาเรียกว่าแบบในความฝันในความทรงจำอะไรแบบนี้
ไอจีชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง
In my eye in my dream ผมว่ามันสะกดไม่ถูกด้วยเอาจริงๆอะ
ถ้าอยากดูพวกเซลฟี่ของเรา พวกเราก็มี broadcast channel ของแต่ละคนแล้วก็ครับผมก็จะแอบลงเซลฟี่กันด้วยนิดนึงครับ
อ่า ครับผม
ถ้าอย่างนั้นให้น้องๆฝากเพื่อนมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าอันนี้อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ด
ใช่ครับอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ครับผม ก็ครับผมสำหรับงาน vivo V สามสิบ Pro ห้า จี Pro Lab นี้นะครับผมก็อยู่ในถึงวันที่ สามสิบ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ในอยู่ถึงวัน
สิบเจ็ด
ที่ สิบเจ็ด
ครับวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ในในงานเนี่ยมีมีเครื่องให้ทุกคนได้ลองแล้วก็มีภาพสวยๆทุกคนได้ได้ได้เห็นกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ
แล้วก็อยากเชิญชวน ALIZ มาช่วยอุดหนุน vivo นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันเลิศมากๆครับ
โปรโมชั่น
ใช่ จะบอกว่าเห็นแบบฟังก์ชันเขาเยอะขนาดนี้เขาเริ่มต้นที่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ อยากให้ลองจริงๆครับ ดีจริงๆอันนี้ผมพูดกล้าสาบาน
ใช่ครับ วันนี้ยังทันนะครับ สามารถซื้อแล้วก็ไป stream เพลงพวกเราได้นะครับ เพลงเข้ามาก่อนนะครับผม
แบตอึดด้วย ครับผม
อ่ะให้น้องๆพูดถึงงานวันนี้นิดนึงวันนี้น้องๆมาทำอะไรกันบ้างคะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ vivo V สามสิบ Pro ห้า จี นะครับผมอยู่ในงาน Pro Lab นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาได้มาดูกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของการเปิดตัว แล้วก็สามารถทำให้แบบทุกคนได้ได้มาลองกันได้ได้มา test ดูได้นะครับ
วันนี้เปิดขายวันแรกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆ
ใช่
อยากดูกันมาลองจับดูครับ
คุณลองจับดูหรือยังครับ
จับแล้วนะครับบางมากแล้วก็รู้สึกว่าคือเห็นบางๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าเทคโนโลยีข้างในคือเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องได้โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปคือเขาแบบมาเหนือจริงๆรุ่นนี้
ใช่ ใช่
นอกจากนั้นแล้วเลนส์ดีมากๆ
อืม
ถ่ายเซลฟี่นี่เก็บครบทุกคนครับผม
ใช่ครับ แล้วรู้ไหมว่าทำไมเลนส์ถึงดี
ทำไมครับ
เพราะเขาใช้เลนส์ไฟ
นี่
อ๋อ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนน่ะชอบสีไหนเป็นพิเศษ
อ่ะ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยไหม
ผม
ไหนครับ
ชอบสี white shell
อ่า
White shell
Shell white
Shell white
Shell white ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผม
เฮ้ยแต่เออจริง
แต่ว่านายเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันนวลเข้ากับผมดี เหมาะกับคนนวลๆอย่างผม
อืม อืมแล้วคนเข้มๆอย่างพี่เจษอะ
คนแค่อย่างผมก็ต้องเป็น Night Sky Black ครับผม
นี่
เออ Night Sky Black
สีดำคือผมชอบสีดำอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็จะชอบสีของพี่ไนท์ครับผม
อ่า
อ่าเร็วๆเลยไปต่อ
Shell White
ผมผมผมชอบสี ครับเหมือนเจษครับ
ผมผมชอบผมชอบเป็น Shell White เหมือนกันครับ เพราะว่านอกจากเห็นเป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ย มันจะมี texture อยู่ข้างในด้วยนะใช่
ใช่
มีลายด้วยถ้าจะสังเกตดีสวยมากครับผม
ครับผมก็เป็น Night Sky Black นะครับ สีดำๆเท่
อ่า
เออผมโลเลครับซื้อสองเครื่องได้ไหม
เฮ้ย
ย
เฮ้ยมาเหนือ
ๆมาแล้ว
แจกเพื่อนคนละเครื่อง
เออมีคนซื้อให้หน่อยเลย
ม้วน
อ่ะน้องม่อนบอกหน่อยสองสีโลเลเพราะอะไรครับ
โลเลเพราะว่าทั้ง Night Sky Black แล้วก็ Shell White มันสวยไปหมดเลย
เออ
ได้ทั้งสองทั้งสองเครื่องเลย
อ่ะแล้วสไตล์การแบบถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของ ATLAS แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะ
โอ้จริงหลากหลายมากเลยเนาะ
ฝั่งไหนบ้างน้องม้วนจะได้ไม่ต้อง
หลากหลายครับผมผมชอบเซลฟี่มากครับผมเออนั่งอยู่ผมก็อยากเซลฟี่ โดยเฉพาะมีกล้องอย่างนี้ก็เซลฟี่ได้ทุกเมื่อเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าอะไรเลย เพราะว่าเนียนทุกรูป
ครับผม
ส่วนผมจะชอบถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศถ่ายวิวอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ่ายตัวเองด้วยก็มีครับ
เดี๋ยวนี้นี่เขากำลังฮิตเลยคือการซูม ถ้าสังเกตเห็นเด็กวัยรุ่นเวลาถ่ายรูปอะเขาจะซูมรูปกันอะไรเงี้ย แต่ถ้ากล้องไม่ดีจริงภาพมันจะแตก แต่เมื่อกี้เราลองแล้วภาพที่นี่ไม่แตกนะครับผมลองได้นะครับ
ถ้าสังเกตกล้องในและกล้องภูมิ
ใช่
ที่อยู่ในไอจีก็จะเห็น
อ่ะ
ต้องซื้อใหม่แล้ว
ต้องซื้อใหม่แล้ว
อ่า
ของผมนะครับของผมชอบถ่ายคนครับ
เออ
ใช่ชอบชอบถ่ายน้องๆชอบถ่ายเพื่อนๆนะครับผม
ผมชอบมาในแนว cinematic
อ่า
กับสไตล์ฟิล์มหรือว่าอะไรที่มันแบบเอ้ยมัน vintage vintage นิดนึงมันมีฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ตัวเองเลยก็คือสบายเลยครับ
อ่า
อ๋อก็คือกดฟิลเตอร์ได้เลยในตัวเครื่องเลย
ชิลเลยครับ
ก็คือถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ใช่ ไม่ต้องแต่งแล้ว
อ่า
คือผมไม่มีสไตล์ที่ชอบเป็นพิเศษ คือจริง ๆ ชอบแบบว่าคือถ่ายแล้วอะไปเลือกเอาทีหลัง ซึ่งถ้ามีหลาย ๆ โหมดให้ผมอะก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าผมแบบบางบางบางทีก็จะชอบสีนู้นสีนี้สีนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็น feel ประมาณนี้มากกว่า
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นนักเต้น
เออ
บางทีเรา pose ไวเกินกว่าคนถ่าย
เออ
ทำให้มันเดินมันสั่น
เออ
แต่
แต่
อันนี้ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
มันถ่ายตอนสั่นได้ทุกคนก็คือชัดทุกรูปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบลอ
อ๋อ
อ่าครับผม
อยากถามคนที่อย่างน้องจูกับน้องม่อนที่บอกถ่ายเพื่อนๆแล้วจะได้เห็นไหมอ่ะ
เออ
รูปที่ถ่ายเพื่อนๆนะครับนี่จริงๆผมลงบ่อยนะครับ สามารถไปติดตามได้นะครับที่ ไอ จี
เริ่มฝากเริ่มฝาก
ไอ จี in my eye in my dream
In my eye in my dream ในตาและในฝัน
เออใช่คืออยู่ในตาและอยู่ในเขาเรียกว่าแบบในความฝันในความทรงจำอะไรแบบนี้
ไอจีชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
In my eye in my dream ผมว่ามันสะกดไม่ถูกด้วยเอาจริงๆอะ
ถ้าอยากดูพวกเซลฟี่ของเรา พวกเราก็มี broadcast channel ของแต่ละคนแล้วก็ครับผมก็จะแอบลงเซลฟี่กันด้วยนิดนึงครับ
อ่า ครับผม
ถ้าอย่างนั้นให้น้องฝาก เพื่อมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าอันนี้อยู่ถึงต้องที่สิบเจ็ด
ใช่ครับอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ครับผม ก็ครับผมสำหรับงาน vivo V สามสิบ Pro ห้า จี ProLab นี้นะครับผมก็อยู่ในถึงวันที่ สามสิบ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ในอยู่ถึงวัน
สิบเจ็ด
ที่ สิบเจ็ด
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ในในงานเนี่ยมีมีเครื่องให้ทุกคนได้ลองแล้วก็มีภาพสวยๆทุกคนได้ได้ได้เห็นกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ
แล้วก็อยากเชิญชวน ALIZ มาช่วยอุดหนุน vivo นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันเลิศมากๆครับ
โปรโมชั่น
ใช่ จะบอกว่าเห็นแบบฟังก์ชันเขาเยอะขนาดนี้เขาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ อยากให้ลองจริงๆครับ ดีจริงๆอันนี้ผมพูดกล้าสาบาน
ใช่ครับ วันนี้ยังทันนะครับ สามารถซื้อแล้วก็ไป stream เพลงพวกเราได้นะครับ เพลงเข้ามาก่อนนะครับผม
แบตอึดด้วย โอ้โห
จ้างได้ตลอดเลย
ตลอด
ว่างครับ
คือพร้อมพร้อมพร้อมลาเรียนครับ
เอาแค่นี้ดีกว่า
อาจารย์นะครับฝากฝากด้วย
ใช่ครับ
กลางสื่อ
กลางสื่อออกสื่อเลยเหรอ
พร้อมลาเรียนครับ
ครับ ก็สามารถติดต่องานพวกเรามาได้นะครับ ทาง ไลน์ แอท
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Work นะครับผม
Work นะครับผม
สามารถ
ใช่ครับผมก็มีคิวว่างอยู่นะครับ
ถูก
นี่สงกรานต์ยังแน่นนี่อยู่นะ
จริง ๆ ก็ได้
แน่นอีกเหรอ
ใช่ไหม
แน่นอีกเนาะแน่นอีก
แน่นอีก
สงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับทุกคนนะครับสงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับ
นี่ยิ่งยิ่งพวกผมยิ่งจะจบอ่า midterm เทอมสองกันแล้วก็ยิ่งโอ้ยไม่มีเรียนอีกแล้ว
เออ
หาเวลาดีกว่าทำงานทำงานเริ่มเริ่มเริ่ม
ก่อนสงกรานต์เดือนนี้ก็ว่าง
อ่าใช่
พร้อมตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้ว
เออยังมาคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบติดหนี้หรอก
มา
เอาเอาเป็นว่าพวกเราชอบทำงานครับใช่ครับเราชอบทำงานมากๆครับก็อยากมาเจอทุกคนอยากเจอแฟนคลับแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขครับผม
นี่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ อยากมาสัมภาษณ์มากๆเลย
เออ
คิดถึงพี่ๆกันมาก
ใช่
จริง
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คำถามเด็ดกัน
เริ่มมีคำถามเด็ดแล้ว
โอเคให้ฝากถึง
อ๋อ
แฟนแล้วก็คอนเสิร์ต
อ่า
นั่นไง
มาแล้ว
บัตรวันไหนเวลาไหน
โอ้โห
เอาจริงนะครับ มันติดอยู่ที่ปลายลิ้น
เออ
เออ
เกือบจะได้พูดแล้ว
มันแบบฮึบเข้าไปอีกนิดนึงอะ
เกือบแล้วนะ
เกือบจะได้พูดแล้ว
พูดแล้ว
พูดแล้วแต่ถ้า
แต่อีกนิดนึง
ใช่ใช่
หน่อยนิดนึงจะได้พูดละ
คือคือตอนคือตอนนี้พวกเราแล้วก็ทีมทีมทีมงานทุกคนนะครับ คือเราเราวางแผนแล้วเราก็เอ่อทำตาราง schedule schedule
Schedule
ออกมาทั้งหมดแล้วครับผมก็ก็อยากให้ทุกคนเราติดตามอีกนิดนึงครับผมอีกอีกอดใจรอสิ่งที่มาช้ามันจะดีเสมอครับผม
จริงๆอ่ะมีคือมันมีแบบวางไว้แล้ว
ใช่
แค่รอเวลาที่เหมาะสม
เออ อ่าได้เลย
อาจจะยังไม่เหมาะหรือเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครับผม
เดี๋ยวก็ได้ประกาศ
เดี๋ยวก็ได้ประกาศแล้วครับใช่
ได้ประกาศ แล้ว
ใช่เดี๋ยวตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่ง